ไปพบปะฟังเสียงสะท้อนของประชาชนผู้ประกอบการด้วยนะคะก็มีหลากหลายภาคส่วนที่ต้องดำเนินการส่วนหนึ่งก็คือการฟื้นฟูธรรมชาติแล้วก็กิจกรรมด้านการท่องเที่ยวด้วย
ครับขณะที่ในวันนี้นะฮะคุณผู้ชมฮะคือจะเตรียมหารือมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการการท่องเที่ยวนะครับทั้งนี้คือว่าการลงพื้นที่สัญจรนายกรัฐมนตรีนะครับที่เกาะสมุยเนี่ยก็มีช่วงหนึ่งที่พลเอกประยุทธ์ได้ร้องเพลงคนดีไม่มีวันตายครับสะท้อนถึงสถานการณ์ทางการเมืองในขณะนี้ พาไปฟังเลยครับ
ใครจดจำแต่เราก็ยังภูมิใจ จะปิดทองหลังองค์ พระปฏิมา จะยอมรับโชคชะตา ไม่ว่าดีร้าย ไม่มีใครอยู่คำฟรี ขอเธอทูลศักดิ์ศรี สิ่งใด แม้แต่ลมหายใจก็ยอมพลี โลกยังไม่สิ้นหวัง ถ้ายังมั่นในความดี ศรัทธาไม่เคยวายหนีคนดีไม่มีวันวาย
ดูนายกนี่เขาชอบเพลงนี้เนาะ
คนดีไม่มีวันตาย
ร้องบ่อยนะฮะพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมมาร้องเพลงคนดีไม่มีวันตาย ขณะที่อยู่บนเวทีระหว่างการลงพื้นที่ที่วัดพระเจดีย์แหลมสอตำบลหน้าเมืองอำเภอเกาะสมุยจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับ แล้วก็เปิดเผยนะครับว่า ต้องผ่านวิกฤตอันตรายในทุกด้านไปด้วยกันโดยเฉพาะโควิด -19 และที่สำคัญประเทศไทยต้องยึดมั่นในสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ขณะเดียวกันครับข้าราชการและรัฐบาลต้องทำงานเพื่อประชาชนนะครับไปฟังเสียงของนายกครับ
รัฐบาลข้าราชการทั้งหมดมีคำว่าประชาชนพ่วงเอาไว้ เพื่อชาติศาสน์กษัตริย์และประชาชน ใช่ไหม เราเป็นประชาธิปไตยอยู่แล้ว ไม่มีอะไรที่เขาไม่ใช่ประชาธิปไตยเลยทุกอันเลยนั่งนั่งกันอยู่เนี่ยก็เลือกตั้งกันมาทั้งนั้นแหละใช่ไหมใครเลือกอ่ะใครเลือก เออ
ลงพื้นที่ทั้งสุราษฎร์ธานีแล้วก็ภูเก็ตนะคะทั้งคณะเลยค่ะนายกรัฐมนตรีก็จะเน้นไปที่การตรวจมาตรการคัดกรองการต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติภายในสนามบินที่โรงแรมที่ใช้รองรับการกักตัวแล้วก็ไปตรวจระบบการติดตามตัวผู้ที่เข้าออกพื้นที่ตามมาตรการสาธารณสุขนะคะซึ่งในระหว่างลงพื้นที่ก็ได้มีโอกาสพูดคุยกับชาวบ้านแล้วก็ที่สำคัญกลุ่มงานอสม.
มารอต้อนรับนายกรัฐมนตรีเนี่ยค่ะก็ท่านนายกก็ให้กำลังใจด้วย
ครับภารกิจของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณบ้างนะครับ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเป็นประธานเปิดโครงการเก็บขยะชายหาด ร่วมกับนายวราวุฒิศิลปะอาชา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็ร่วมกันปล่อยเต่าทะเล ที่สถาบันประชารัฐพิทักษ์ทะเลอุทยานแห่งชาติสิรินาถอำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ก็มีการปล่อยเต่ามะเฟืองอายุประมาณ1ปีจำนวน10ตัวบริเวณชายหาดในยางนะครับ นอกจากนี้แล้วก็ยังมีร่วมกันกับภาคส่วนต่างๆในเก็บขยะบริเวณชายหาดซึ่งบรรยากาศก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อย ท่ามกลางการดูแลรักษาความปลอดภัยของเจ้าหน้าที่ทั้งในและก็นอกเครื่องแบบด้วย นายวราวุฒิเนี่ยบอกว่าขยะพลาสติกเป็นอันตรายต่อสัตว์ทะเลนะครับโดยกระทบต่อแหล่งอาหารที่อยู่อาศัยและก็แหล่งวางไข่ของเต่าทะเล ซึ่งปีนี้เนี่ยก็พบว่า คือมีเต่าหลากหลายสายพันธุ์นะฮะมาวางไข่บริเวณชายหาดมากขึ้น ในช่วงโควิด -19 ก็สะท้อนนะครับได้ถึงการที่ธรรมชาติสะอาดสมบูรณ์นะฮะ
การที่เต่าจะขึ้นมาวางไข่ในชายหาดแต่ละชายหาดได้นั้น มีเงื่อนไขก็คือว่าหาดนั้นจะต้องสะอาด หาดนั้นจะต้องสงบนะครับดังนั้นก็ขอฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าถ้าเห็นมีร่องรอยการวางไข่ของเต่าที่หาดใดนะครับปัจจุบันทางกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชนั้น เรามีการตั้งรางวัลไว้ถ้ามีการแจ้งเบาะแสเข้ามาว่าพบมีร่องรอยการวางไข่ของเต่านะครับและถ้าหากทางกรมไปตรวจสอบและมีจริงก็จะมีเงินรางวัลให้ เพราะว่าเต่าในปัจจุบันนั้น มีโอกาสที่ใกล้จะสูญพันธุ์สูงมากนะครับ
ด้านร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ลงพื้นที่ตรวจราชการเพื่อยึดคืนพื้นที่ตามคำสั่งหัวหน้าคสช.เนี่ยนะคะแล้วก็มอบหนังสืออนุญาตให้เข้าประโยชน์เข้าใช้ประโยชน์ในเขตปฏิรูปที่ดินมอบให้กับเกษตรกรด้วย262 คนจำนวน285 แปลงรวมเนื้อที่กว่า 3,000 ไร่แล้วก็ไปชมโครงการปรับเปลี่ยนพื้นที่เกษตรเชิงเดี่ยวปลูกปาล์มน้ำมันค่ะเป็นเกษตรผสมผสานได้พบปะพูดคุยกับเกษตรกรที่ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีการพัฒนาที่ดินประจำอำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะคะส่วนการประชุมครม.สัญจรในวันนี้ที่เป็นความหวังของผู้ประกอบการเดี๋ยวให้คุณสิริมามาเล่าให้คุณผู้ชมฟังกันค่ะ
ครับ ว่ากันแล้วนะฮะเพราะว่าคุณสิริมาแล้วก็คุณวิภา